พยากรณ์อากาศวันนี้และ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น กับมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักมากบางแห่ง โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ระนอง และพังงา เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามัน สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือระมัดระวังในการเดินเรือ และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นในตอนเช้า และจะมีฝนเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง เกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วย ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน และทะเลจีนใต้มีกำลังอ่อนลง ในขณะที่มีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน และอ่าวไทยตอนบน ฝุ่นละอองในระยะนี้ประเทศไทยตอนบนมีการสะสมของฝุ่นละอองหรือหมอกควันอยู่ในเกณฑ์น้อยถึงปานกลาง เนื่องจากมีฝนเกิดขึ้นในระยะนี้ กรุงเทพและปริมณฑล อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีฝน ร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส รายงานสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมโครเมตร ในกรุงเทพมหานคร เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกา ค่าเฉลี่ยของกรุงเทพมหานคร ยี่สิบสี่จุดเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ขณะที่ค่ามาตรฐานคือ สามสิบเจ็ดจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ห้า อันดับของค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เขตสูงสุดในกรุงเทพมหานคร หนึ่ง เขตลาดกระบัง สามสิบห้าจุดเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สอง เขตบางรัก สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สาม เขตบางนา สามสิบสามจุดหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สี่ เขตปทุมวัน สามสิบสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ห้า เขตบางขอแหลม สามสิบสองจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ช่วงนี้ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยครับ ฝากกดติดตามเพื่อสนับสนุนช่อง Thailand Minutes ให้ด้วยครับ ติดตามข่าวสารและความเป็นไปของประเทศไทยได้ที่นี่ Thailand Minutes